ร้านนี้ด้วยครับแซ่บขนาดด้วยครับบ่ได้บ่ลองด้วยครับมานี่ นะนี่เพิ่งเอา มีแต่แนวตรงๆนะครับนี่ ตั้งเป็นน้ำเป็นต้นก็มีหมดนี่ครับ มา สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์อั๋นพาเลาะนะครับวันนี้วันที่ 7 มกราคม 2564 นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดจุดผ่อนปรนไทยลาวนะฮะ อาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีการปิดนะฮะปิดเพื่อมาตรการโควิด -19 นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะได้มา เดินตลาดกันก่อนที่จะ มีการปิดนะครับ ตลาดผ่อนปรนไทยลาวนะฮะหรือทางแถวบ้านเราเรียก ตลาดลาวนั่นเองนะฮะ มาดู ชาวบ้าน ชาวอำเภอที่มา <coughs> เดินตลาดนะครับทั้งพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนะครับ ก็มี มาตรการในการดูแลตัวเองนะครับป้องกันตัวเองโดยการสวมแมสนะฮะ สวมแมสทุกคนเลยเห็นไหมฮะ นะทั้งชาวบ้านทั้งอะไร ชาวอำเภอธาตุพนมก็ค่อนข้างจะตื่นนะฮะตื่นตระหนกแต่ไม่ตระหนกนะเขาเรียกอะไรตื่นตัวนะตื่นตัวในการป้องกันโรคนะฮะซึ่งอันตรายจริงนะครับ เรามาเดินตลาดกันดีกว่าครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็คือจะงดแล้วนะครับประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าให้งดตลาดนะครับ ประกาศทางเทศบาลให้งดแล้วเพราะงั้นวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ วันพฤหัสที่ 7 มกราคมนะครับ โอ้พุทรา โอ้พุทราคือคักใช่ล่ะ
ค่ะชิมดูได้จ้าหวานกรอบ
โอ้3 โล 100มาครับล่างแล้วครับนี่ ยังไม่ล่างเลยเนาะ
มันเป็นพุทรากลางมุ้ง
คือ
พุทราเขาปลูกแล้วเขากางมุ้ง
อ๋อ พุทราน้ำนมหวานกรอบกิโล35 3 โล 100ป่ะ
จ้า
เอาสันเอาเดี๋ยวขากลับดีกว่าเนาะขากลับเดี๋ยวมาเอาดีกว่าโอ้คักคักคัก
ชิมดูก่อนได้
กลาง พุทรามีระดับกลางมุง อาทิตย์หน้านี่จะบ่ได้มาขายเลยได้นี่แม่เนาะ
จ้า
หูข่าวแล้วเนาะว่าเขาปิดเนาะ
จ้า
โอ้
รีบซื้ออาทิตย์นี้ล่ะ เอาเชื้อเห็ดนะคะเชื้อเห็ดฟางเห็ด
นี่ครับ กรอบครับกรอบหวาน ของจริงเลย กรอบหวาน นะ อร่อยอร่อยหวานเลยเดี๋ยวขากลับมาซื้อครับผมครับ ครับมาต่อกัน วันนี้คนก็ยังเยอะอยู่นะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าคือเขาค่อยงดกัน โอ้มีแต่ของคักๆนะครับ ของคัก ตังก็มีขายพี่น้องเลยตังก็มีขาย แต่เห็นได้ชัดเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยคือ เงียบเหงาไปมากเลยนะครับแต่ว่าด้านหน้าเดี๋ยวจะมีคน ของที่นี่ราคาไม่แพงนะเอ้ยมีพระด้วย
คนเบิ่งค่ะสงสัย ไปหาเลาะมาจ้ะนี่
จังได้นี่ครับ
ไข่แน่แดนพระธาตุพนมอย่างนี้นะจ๊ะลุงยานี่ก็จะแพงในจังน้อยจ้ะ ไปเลาะมาแล้วผัดมาอาดกรอบไปให้จ้ะ
ครับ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 
แต่องค์ชมเบิ่งเด้อพ่อเหรียญเก่าจ้ะ
มีหลายอย่างให้เลือก เหรียญก็มี เหรียญก็มี โอ้ป่าพี่น้องเลยป่า
ไอ้เอ้ยจะมาถ่ายเอาเพียงไอ้เอ้ยสวัสดีค่
เอ้า
ปิดด่านแล้ววันนี้
ะ
อาทิตย์หน้าจะปิดแล้วเด้มาขายก่อนแม่นบ่ ครับ
กันมันเหตุการณ์จังใดกันมันหยุดก็คือจังที่ได้เปิดเร็วอยู่นะ
ไป ดูต่อโอ้ ก็ยังคึกคืนอยู่เป็นบางส่วนนะครับตลาด
แถมมาทอด
ปนไทยลาว โอ้ป่
อยากเอาหะนะ เอาหะนะ
ายังนี่แม่
ปลาเผาะค่ะเอาไปได้
โอ้ปลาเพาะ
ปลาหาซิป ปลาเผาะค่ะโลละ100
ครับอยู่เด้อมีแต่ของแซ่บๆแต่อยู่นี่นะ คึกคืนอยู่คึกคืนอยู่ ตื่นตัวกันอยู่นะครับช่วงนี้ มีทั้งของสดของสุกนะ โอ้ไปแต่ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือทุกคนสวมแมสนะครับ <coughs> โอ้ที่พลาดบ่ได้เลยคือปลาแดกร้านนี้เด้อครับนี่ สวัสดีครับโอ้ขายดีอ้าว มาเป็นลูกค้ากันเองวะหรือจังใดนี่
กำลังต่อราคาอยู่ครับ
แม่นบ่
จะมาเดี๋ยวลูก
ปลาแดก
ยังจะได้เพียง
ปลาแดกร้านนี้เด้อครับแซ่บขนาดเด้อครับบ่ได้บ่ลองเด้อครับมานี่ นะนี่เพิ่งเอา มีแต่แนวตรงๆนะครับนี่ จังเป็นน้ำเป็นต้นก็มีหมดนี่ครับ มา
บอกพี่ของแผงกระเทียมลูก
แมนมดบ่ครับ
แม่นพูดครับพี่เจ้าพี่กับแม่นี่
โอ้คือยึดหลายพื้นที่แท้แล้วครับ
โอ้ย
ร้านนี้เด้อครับร้านนี้เบิ่งไว้แม่ค้าคนงาม
งามผู้ยังนี่แม่จ้ะ
งามได้แม่งามได้
ครับ ไปต่อกัน ขายดีอยู่บ่ครับ
พอขายได้ครับ
พอได้เนาะอาทิตย์หน้าก็บ่ได้มาแล้วเนาะ
ครับ
ป่าโอ้โถ ปลานิลคือตัวใหญ่แท้เนาะแม่นบ่ เพิ่นปลานิลแม่นบ่
ค่ะ
กิโลเท่าไหร่ครับ
โล70 บาทจ้า
อันนี้ปลาหมอบ่เฮ้ย มีครบหมดด้วยครับมีครบ ก็มีของให้เลือกหลากหลายอยู่ด้วยครับตลาดลาวตลาดผ่อนปรนบ้านเฮานะครับ มีเลือกหลากหลายอยู่ แต่คันบอกถึง ตรง ตลาดเนาะก่อนที่ว่าจะมีโรคตัวนี้เข้ามาเด้อครับนี่ คนนี่อ๋อโถแออัดกันขนาดนะครับคนฝั่งลาวก็ข้ามมาขายของได้แต่อย่างจังที่เห็นกันมื้อนี้คือ ทางประเทศลาวเขายังบ่ได้เปิดให้เขามาขายได้ครับ นี่มีแต่ของคนไทยทั้งนั้นนะครับของคนไทย คนพื้นที่นะครับที่เขามาขายนี่อ๋อเขียด
เอาถุงให้คุณแม่
ขายเขียดขายหอย
60จ้ะ
ขนาด คักพี่น้องผักหวานก็เริ่มมาแล้วเด้นี่ ผักหวานเฮ็ด โอ้
งามงามเลยหอยนะ60 บาท
คน เดินก็เดินกันนะครับคนเดินก็เดินกันคนขับรถก็ขับรถกันเอา ก็หลบหลีกเอาแล้วกันครับ หลบหลีกกันเอานะครับ ตลาด ไม่รู้เขามีข้อบังคับยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ โอ้ผัก มีมดเลยครับนี่ป๊าดโถคัก หมดนะครับ ไปสุดละพร้อมครับได้ปะนี่ครับพร้อมกันเลย ไปหากลับกัน รอบกลับแล้วก่อนปิดตลาดลาว นะ ก่อนปิดตลาดลาว นะครับโอ้มื้อนี้ร้านนี้คนคือหุ้มลุ่มเถอะวะ โอ้ เคฟซาลาเปามาขายเด้ จีบซาลาเปาเพิ่ม ตลาดคนหลายอยู่เด้อ
จักบาท ทั่วน่ะ
อ๋อตัวหอย หอยยังโตขึ้นใหญ่แท้นี่
อันนี้หอยปังจ้ะ
หอยยังนะ
หอยปัง
หอยปัง
หอยปังอันนี้หอยทราย
โอ้ โอ้โตใหญ่ฮะ หอยทรายนี่เขาเอาไปพัดกันนะบ่หรือว่าแกง อ๋อแกง
เอาไป แกงจ้ะแกงเพื่อนหอยขมนี่นะจ้ะ
โอ้ครับเป็นไงขายดีอยู่บ่ครับมื้อนี้
วันนี้อยากเงียบอยู่นะจ๊ะ
เนาะโอ้ เงียบไปหมดเนาะ ครับ เอา มาดู บ้านเราก่อนนะครับ <coughs> ขายเมื่อผมกลับไปซื้อพุทราก่อน พุทรา เงียบขนาด บ้านเฮา
กินบ่ลูกเขาจีนี่ลูก
<laughs>
ฮะ
ปั้นเท่าใดนี่คือปั้นใหญ่แท้นี่ฮะ
ของพ่อน่ะปั้นละสิ
<laughs> โอ้ ครับ
กินได้ไหมน่ะปั้นเขาจีใส่ไข่น่ะลูก
ยามหนาวๆเอาครับพ่อยามหนาวๆ
เดี๋ยวจะมาเป็นลมนะอย่างไปอย่างมา
<laughs> ยามหนาวๆเนี่ยนี่มันต้องเขาจีได้นะครับไปแล้วพ่อ
ครับ
ครับ แม่นความในยามหนาวๆเนี่ยนี่มันต้องเขาจีนะ หอมอ้อยอ้อยอยู่นะ ย่างเขาจีใส่ไข่ จิ้มไข่จักหน่อยหนึ่งนะ ไปเรื่อยๆแซ่บขนาดเด้ คัน ทางฝั่งลาวข้ามมาได้ตลาดนี่แฮ่งแทบบ่มีหม่องย่างหมดตัวเนาะ เป็นจุดเศรษฐกิจอีกจุดหนึ่งเลยนะครับจูของธาตุพนมนี่คือประมาณว่าคันมา ธาตุพนมแล้วเนี่ยบ่มาแวะตลาดจุดผ่อนปรนไทยลาวเนี่ย ในกรณีช่วงปกตินะครับคันบ่มาแวะตลาดผ่อนปรนไทยลาวเนี่ยซ้ำมาบ่ฮอดธาตุพนมพุ่นเลยครับเนี่ย เนาะ เพราะว่ามันคึกคืนหลายอีหลีทั้งของป่า ทั้งของแปลกที่ว่าเฮาบ่เคยเห็นมาก่อนจังซี่โอ้ยมีเต็มไปหมดโลด เอาเป็นว่ามันคักอีหลีละกันเนาะ ครับ แมสก็มีขายได้ อันนี้เฮามาฮอดละมาเหมาพุทราเพิ่นจักโลหนึ่ง2 โล มา อ๋อ นี่ครับ สั่งเพิ่นแล้วเด้อครับ3ถุง โลละถุงนะครับ3โลร้อยว่าซั่นมีแถมอยู่บ่ครับ
เดี๋ยวแถม
4 โลร้อย <laughs> จ่ายเงินเลยเด้อครับนี่มา พุทราเพิ่นงามอีหลีครับ พุทราจีนไม่พุทราจีนกับพุทราจีนกับพุทราน้ำนมเนี่ยอันเดียวกันอยู่บ่คนละอย่างกันบ่
คนละอย่างจ้ะ
คนละอย่างกันเนาะ เอาลองเบิ่งครับ อุดหนุนซอยกันครับ ถือว่างามอยู่เลยครับพุทราปะ เอานี่เด้อครับพุทรา โลละ35ครับ3โลร้อยโอ้แม่ค้าเพิ่นแถมขนาดเด้ เกือบ4โลร้อยพุ่นนี่ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยครับมัน เอ๊ะเป็นคนถาดอยู่บ่ครับนี่
บ่จ้าคนปะปากจ้ะ
อ๋อ ก็คือมาจากปะปากเลยบ่นี่
ตำบลหนองฮี
ออกมาตั้งแต่จากโมงมาเหาะนี่
6 โมงจ้ะ
โอ้ มาไก่เนาะครับ
ค่ะ
<laughs> มันจะกิโลปะปากนี่
ประมาณ จากตำบลหนองฮีมาประมาณ20 โลเนาะ
เอ้ากระบอกไก่บันไดตัวเนาะ
ไก่
ปะปาก ผมนึกว่าไปทางสกลพุ่น
แต่ขึ้นอำเภอประปาก มันบ่ได้ฮอดปะปากจ้ะอยู่ตำบลหนองฮีตำบลหนองฮี
อ๋อครับครับ เอาครับดิ้นรนกันไป <coughs> เอาได้มาแล้วครับพุทราเมื่อนี้ โอ้3 โล หลายขนาด ซื้อเป็นยังไรเถอะวะ <coughs> เอาครับ จังไดก็ดูแลตัวเองนะครับดูแลป้องกันตัวเองนะครับ ในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับก็จะมีคนสวมแมสจังดีนะครับ กับของ เพื่อป้องกันตนเองและผู้อื่นนะครับนะ บรรยากาศ ฟัง ริมโขงนะครับ บรรยากาศฟังริมโขงโอ้สวยงามขนาด เมื่อนี้ยังค่อนข้างครึมๆนะ โอเคครับ จังไดอาจารย์นั้นก็ ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ
คนที่จามบ่อยๆคันในจมูกน้ำมูกไหลหายใจไม่ค่อย